สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nalita Buttnont สเฟียมีนาว ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำสาขาทูสเฟียเมกาบางนาค่ะ ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Galaxy Ring ให้น่าสนใจและเห็นภาพนะคะ live demo ประจำวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะสเฟียมีนาวยินดีให้บริการค่ะ ในวันนี้นะคะสเฟียมีนาวขออนุญาตมานำเสนออุปกรณ์เสริมใหม่ล่าสุดนะคะจาก Samsung ค่ะ ให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้เลือกใช้งานนะคะสำหรับอุปกรณ์เสริมใหม่นี้นะคะ ที่สเฟียมีนาวได้กล่าวถึงเบื้องต้นค่ะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Ring ค่ะ เป็นแหวนอัจฉริยะทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ใส่ใจและรักสุขภาพเป็นพิเศษเลยนะคะ จะสามารถสวมใส่แทนการใส่สมาร์ทวอทช์ได้อย่างดีค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า Samsung Galaxy Ring นี้มีคุณสมบัติและจุดเด่นที่น่าใช้งานอย่างไรพร้อมๆกันค่ะ Samsung Galaxy Ring นี้นะคะจะทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Health ค่ะ ซึ่งจะตรวจจับการวิ่ง การออกกำลังกาย การให้คะแนนการนอนหลับ รวมไปถึงการเต้นของอัตราของหัวใจของเราได้อีกด้วยนะคะ และยังสามารถประมวลผลรายงานผลให้เราอย่างทันท่วงทีค่ะ Samsung Galaxy Ring นี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ ไม่เพียงแต่มอบให้กับตัวเองนะคะ สามารถมอบให้กับคนที่เรารัก เพื่อเป็นการบอกรักอีกด้วยล่ะค่ะ Samsung Galaxy Ring นี้นะคะ มีความพิเศษอย่างหลากหลายค่ะ มาพร้อมกับสีสันที่สวยงามให้เลือกถึง 3 สี สีแรกนะคะ สี Titanium Black ค่ะ สี Titanium Silver และสี Titanium Gold ค่ะ มาพร้อมกับความเบานะคะ ด้วยวัสดุของไทเทเนียม และแข็งแกร่งในการใช้งานอีกด้วยค่ะ มีมาให้เลือกหลากหลายไซส์นะคะ 9 ไซส์เลย เหมาะสำหรับนิ้วของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายในทุกเจเนอเรชันค่ะ และทุกๆท่านเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ Samsung Galaxy Ring นี้นะคะ ชาร์จเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถใช้งานยาวนานได้ถึง 7 วันค่ะ ซึ่งก็จะลดความเป็นกังวลใจในเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะคะ และยังกันน้ำได้อีกด้วยนะคะ Samsung Galaxy Ring นี้นะคะ มีประโยชน์ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเราเอง คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงคนที่เรารักทุกๆท่านเลยนะคะสเฟียมีนาขออนุญาตแนะนำเป็นพิเศษเลยค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สนใจ Samsung Galaxy Ring นะคะ แล้วก็ต้องการได้รับในส่วนของข้อมูลต่างๆนะคะ โปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ True Sphere ทุกๆสาขานะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามได้ที่ True Sphere สาขาเมกาบางนาก็ได้ค่ะ โทรมาที่ 021051541 ก็ได้ค่ะซาเฟียมีนาวยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ซาเฟียมีนาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากในส่วนของอุปกรณ์เสริมดีๆนี้นะคะ ให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้เลือกใช้งานด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ